ขอเสียงปรบมือให้กับกันนภัทรด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะบอกว่าตั้งแต่เจอดารามาเจอนักร้องมา แฟนคลับกันนภัทรน่ารักที่สุดเลยใช่ไหมคะ
โอ้
น่ารักจริงๆ
ครับผม
แล้วก็น่ารักตรงที่ว่าถามว่ากันนภัทรหล่อแล้วมนัสนันสวยไหมคะ เขาบอกสวย
ครับ
ขาสวย
ขาสวย
อย่างเดียว
ผมขาสวยแล้วเหรอ
ฉัน
ผมว่าไม่ใช่มั้ง
<laughs> นี่จะถามขาเขา
อ๋อเขาขาสวย อ๋อ
ถามว่ากัน
ไม่ ขอสำรวจก่อนว่าสวยจริงไหม
จริงไหมคะ
เพราะว่าแฟนคลับผมเนี่ยชอบพูดอะไรไม่ตรงกับใจ
เอาเหรอ
เออ
ตายแล้ว
โอเคสวยจริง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 
นี่ จะบอกว่าทีมงานเขาบอกว่าให้เอาขึ้นมาให้กันนิดนึง
อ๋อขอบคุณครับ
เราจะไม่ทำเหมือนพิธีกรคนอื่นที่ซับให้ซับเสร็จแล้วให้ดิฉันนะคะ
อ้าว
ซับเสร็จแล้วเอามาให้นะคะแป๊บหนึ่ง
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณครับ คุณขาสวย
ประมูลค่ะ
ประมูลเหรอครับ
ไม่ค่อยงกเลยเนาะ
เออ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะวันนี้มาที่เดอะช็อปของเราบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ก็ขาสวยเอ้ยไม่ใช่ครับก็
ไม่ใช่ สุดยอดปะ เรารู้แล้วว่าแฟนคลับรักกันนภัทรตรงไหน
ครับ เอา
สมัครเป็นแฟนคลับด้วยคนได้ไหมคะ
ยินดีครับผม
เอาป้าอีกสักคนได้ไหมคะลูก
โอ้โหไม่ถึงขั้นป้าหรอก
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหมคะแฟนคลับบอกว่าไม่ได้
ครับ ได้ ได้
เดี๋ยวถามเดี๋ยวเข้าเรื่องก่อนเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ครับมีความสุขมากครับก็ดีใจที่
ไปไม่ถูกเลย
เกี่ยวอะไรกับขาสวยแล้ว
ไปไม่ถูก
คนละเรื่องกัน
วันนี้ บรรยากาศร้านอาหารเครื่องดื่มเป็นยังไงบ้างคะกันคะ
บรรยากาศ ที่นี่นะครับผม ศูนย์การค้า
ค่ะ
The Shop Grand พระราม 9 นะครับผมก็เป็นศูนย์การค้าที่บอกว่ามีร้านอาหารร้านเครื่องดื่มต่างๆประมาณ 22 ร้าน
ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้อง โอ้โหแน่นปึก
ผมถามเข้ามาเมื่อกี้
โอเค
นะครับผมก็
นึกว่า เดินไปนับมายังไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมทราบว่าดูคอนเสิร์ตผมเสร็จ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะไปกินอาหารกันที่นี่
ช็อปครบเท่าไหร่นะคะช็อปครบเท่าไหร่นะคะ
ช็อปครบ300 บาทอย่าลืมนะครับทุก300 บาทคุณได้คูปอง1ใบ
ค่ะ ค่ะ
ไปหยอดใส่ไว้ในตู้วันที่
ค่ะ
29 อาทิตย์หน้า
จ้ะ ค่ะ
มีสิทธิ์ลุ้นรถมีสิทธิ์ลุ้นโทรศัพท์ iPhone 5s แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำแน่นอน
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีกรคนใหม่ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับผม
แซวเล่นแซวเล่นน่ารักมากๆอ่ะตอนนี้ขออนุญาตแล้วกันเนาะให้น้องกันเนี่ยฝากผลงานรวมไปถึงที่จะมีต่อไปรวมไปถึงวันพรุ่งนี้ด้วยเป็นวันอะไรเราไม่แน่ใจ
ครับ ครับผมก็ขอฝากผลงานกับซิงเกิลใหม่แล้วกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ร้องไปแล้วกับเพลงกาลเวลา
<laughs> ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ขอโทรศัพท์ดาวน์โหลดหน่อยครับ
ได้ค่ะ ทีมงานขอหน่อยค่ะดอกจันอะไรคะ
ไม่มองตาผมล่ะเวลาคุยก็มองตาผมหน่อย
เดี๋ยว
เวลาคุยมองตาผมครับ
เปิดโทร เดี๋ยวเราค่อยจิ้มกันนอกจอเบอร์โทรศัพท์ไม่มีเบอร์บัญชีได้ไหมคะ
โอ้โห นะครับเพลงใหม่กาลเวลาสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน123รหัส2310 จริงๆไม่ต้องบอกหรอกพรุ่งนี้มีแต่แฟนคลับผม
โอ้
เขาโหลดไปแล้ว
ไม่ด้านบนเขาอยากรู้ดอกจันอะไรนะคะดอกจันอะไรนะคะ
ด้านบนด้วย 123 2310นะครับผมเพลงกาลเวลา
แล้วก็กดวางนะคะไม่ต้องโทรออก
กด
โทรออกน่ารักน่ารักประมูลนะคะประมูล <laughs> เอาฝากต่อนอกจากซิงเกิลใหม่แล้ว
ฝากต่อซิทคอมด้วยซิทคอมทุกวันเสาร์6
ค่ะ
โมงเย็นทางช่อง 9 กับลูกพี่ลูกน้องนะจ๊ะแล้วก็ฝากของเพลงด้วยตามคลื่นวิทยุต่างๆ
ค่ะ อะไรนะคะ
อะไรนะ วันนี้รีบกลับไปดูกัน
หลงวันแป๊บหนึ่ง
เวลา 1 ทุ่มตรงทางช่อง 3 รายการ
ค่ะ
The Family Gang ผมกับน้องชายสุดหล่อไปออกรายการนี้นะครับผมแล้วก็ฝาก
ค่ะ ยังไงนั่งรถเมล์ฟรีกลับบ้านไปรีบไปดูให้ทัน เราแซวเล่นไงเขาน่ารักเราถึงกล้าแซวไม่งั้นเราไม่กล้าแซวนะจริง
อยากขึ้นรถเมล์นะครับ
ทำไมคะ
ผมจะแอบดูขา
ต้องคนนี้ดีกว่า <laughs> มีอะไรฝากอีกไหมคะ
และที่สำคัญครับผมขาดไม่ได้ครับฝากที่นี่ด้วยนะครับผมศูนย์การค้า
ค่ะมีอะไรฝากอีกไหมเอ่ย จ้ะ
The Shop Grand พระราม 9นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ให้คุณได้มาช้อปปิ้งกันให้คุณได้มารับประทานอาหารได้มานั่ง
ค่ะ
drink กันได้ที่นี่มีความสุขมากๆครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับกันด้วยนะคะแต่
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนวันนี้เรามีของน่ารักน่ารักมามอบให้ด้วยนะคะขอเรียนเชิญนะคะหนึ่งท่านของเราค่ะคุณสมพลฉันทสถาปัตย์ค่ะ
ครับผม
Vice President Commercial Sales นะคะบริษัทแกรนด์คาแนลแลนด์จำกัดมหาชนของเรานะคะขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับน้องกันด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือนิดนึงค่ะ คุณสมพลของเรานะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ หนุ่มสุดหล่อคนนี้ของเรานะคะ ขอเสียงปรบมือนิดนึงตากล้องพร้อมเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะมาถ่ายรูปร่วมกันคุณสมพลค่ะขออนุญาตอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะคุณชนชัยทองไพฑูรย์ค่ะ Senior Marketing Manager นะคะแกรนด์คาแนลแลนด์ของเรานะคะขึ้นถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะขอเรียนเชิญคุณสมพลด้วยนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงเนาะ เป็นที่ระลึกนะคะมาวันนี้มาช้อปปิ้งกันที่นี่อย่าลืมนะคะรถที่เห็นอยู่จะได้ไม่ต้องขึ้นรถเมล์ฟรีกันนะคะ มาร่วมลุ้นได้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะคะ แล้วก็ส่งท้ายขอเสียงปรบมือให้กับกันนภัทรอินใจเอื้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณด้วยนะคะ